สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อ จักรวาลกำลังจะเตรียมของขวัญอะไรให้คุณนะคะ อันดับแรกเรามาเช็ค Energy ของทุกๆคนกันเนาะ พลังงานในช่วงนี้ของทุกๆคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ขออนุญาตครูรู้ประจำตน ผู้พิทักษ์ประจำตนของทุกๆท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ พลังงานช่วงนี้ของทุกๆคนเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ เฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจเลย ในการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์นะคะ เฟิร์สก็ตามอ่าน ตามกดไลค์ทุกๆคอมเมนต์เลย แล้วก็ถ้าใครที่อยากสนับสนุนเฟิร์สก็แปะช่องทางการสนับสนุนไว้ด้านล่างเช่นกัน หรือจะกดเป็น Super Thanks ให้เฟิร์สก็ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือไม่กดข้ามโฆษณาให้เฟิร์สนะคะ โอเค มาดูกันค่ะ Energy ในช่วงนี้ทุกคนเป็นไงกันบ้าง อ๋อ โอเค 8 ดาบ The Moon 6 เหรียญ 1 ดาบ The Empress 1 ถ้วย 9 เหรียญ 1 ดาบ 8 ถ้วย และ The High Priestess นะคะ <coughs> แม่ยอดหญิงยอดชายทั้งหลาย ไม่รู้ว่าเป็นชายหรือหญิงหรือว่า LGBTQ ก็ได้นะทุกคน ก็คือมี เดี๋ยวเฟิร์สบอกธาตุราศีแล้วเนาะ ประจำตน ประจำตัวก่อน มีธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก แล้วก็ธาตุไฟ เอ้ย ธาตุไฟไม่มีนี่ ธาตุไฟไม่มี The Moon The Moon ราศีกุมนะคะ <coughs> มีราศีกุมเข้ามา โอเคค่ะ เหมือน energy ช่วงเนี้ย ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยคุณกำลังจะติดกับดักความคิดนะ ไม่รู้ว่ากำลังเจอเรื่องอะไรอยู่ อาจจะเกี่ยวกับการให้และการรับก็ได้ เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง แบบมีการหยิบยืม แล้วอาจจะได้ช้า หรือว่ามีการแบบเรื่องเกี่ยวกับหนี้สินก็ได้นะ ที่เฟิร์สเห็นหลักๆ หรือไม่ก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้เนาะ หนึ่งหนี้สิน หรือว่าอะไรก็ตามที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่คุณไปติดกับดัก ไปมัดไปผูกตัวเองไว้นะคะ ไม่รู้ว่าใครในตอนนี้ยังเจอเหตุการณ์นี้อยู่ไหมนะคะ เหมือนเป็นสิ่งที่ต้องปลดนะ คุณต้องรู้ให้ทัน energy ช่วงนี้คือ หรือไม่ก็แบบอาจจะปลดล็อกแล้วก็ได้นะ บางคนอาจจะปลดล็อกเรื่อง ติดกับดักภาพลวงตา ภาพมายาตัวเอง เหมือนแบบคิดไปเอง คิดไปก่อน 1 2 3 4 5 6 ทั้งๆที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือบางทีก็แบบไปคิดถึงอดีตอะที่มันผ่านมาแล้ว แต่หลักๆแล้วที่ เอ้ย แต่จะส่วนมากอะจะเป็นที่แบบเหมือนเรื่องมันยังไม่เกิดขึ้น คิดไปก่อน ตีตัวไปก่อนไข้ ตีตนไปก่อนไข้ เนี่ยแหละ ความคิดของคุณเนี่ยแหละ จะทำให้มันเกิดขึ้น ให้รู้ไว้เลยว่าต้องควบคุมความคิด เฝ้าระวังความคิดตัวเองให้ดีนะคะ มองแล้วแบบเหมือนคุณก็เนี่ย อาจจะกำลัง fulfill ก็ได้ หรือใครก็อาจจะแบบพอปลดล็อกตรงนี้ได้แล้วอะ มันมีความโล่ง มันมีความโล่งในใจแบบ เฮ้ย ที่แท้คือคิดไปเอง คิดเยอะไปเอง คิดเยอะร้อยแปดพันแปด เป็นบ้าเป็นบอไปก่อน อะไรอย่างเงี้ย อันนี้แบบเหมือนพูดแทนตัวเรานะ เฟิร์นไม่ได้ว่าทุกคนนะคะ แบบขำๆเนาะ ฟังแบบ เฮฮาปาจิงโกะกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงของเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ด้วย มีเรื่องของ emotional มาเกี่ยวข้อง อารมณ์ความรู้สึกมันจะแบบ มากขึ้นอะ มากขึ้นอาจจะอ่อนไหวอะไรต่างๆนานาเนาะ เพราะว่าดวงจันทร์ก็เกี่ยวกับผู้หญิงความรู้สึก หรือเกี่ยวกับจิตวิญญาณก็ได้ เหมือนคุณอาจจะแบบ มีการกลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมารักตัวเองมากขึ้น กลับมาเชื่อมต่อกับภายในจิตวิญญาณ อาจจะศึกษาเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ ชอบศาสตร์สิ่งลี้ลับ เกี่ยวกับสายจิตวิญญาณอะไรมากมากขึ้นก็ได้ในช่วงนี้นะคะ หรือเซนส์ก็ได้นะคะ ใบนี้เซนส์ เซนส์ล้วนๆ พูดเลยว่า หลายๆคนที่เข้ามาดูส่วนมากเป็นผู้หญิงหรือเปล่า มีความเป็นแม่ มีความแบบ เมตตา มีเมตตา เมตตาไมตรี เห็นอกเห็นใจ รักทุกสรรพสิ่ง มีความแบบมีเสน่ห์ด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนแบบญาณหยั่งรู้เนี่ยกำลังเปิดแบบชัดเจนมากขึ้นน่ะ เหมือนปัญญาระดับปัญญาคุณมัน up skill เพิ่มขึ้น จิตวิญญาณคุณก็ยกระดับเพิ่มขึ้น จากที่เจอเรื่องอะ สมมตินะว่าคุณแบบเหมือนกำลังไหลตามแบบเหมือนไปปรุงแต่งหรือไหลตามความคิดไหลตามโลกภายนอกเนาะ เวลาเจออะไรเข้ามา พอเหมือนคุณกลับเข้ามาอยู่กับตัวเองเนี่ย พอคุณผ่านตรงนี้ใช่ไหม เหมือนแบบหลุดจากการคิดเยอะคิดมากแล้วอะ มันมีการยกระดับจิตวิญญาณคุณยกระดับขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกใช่ไหม เนี่ยญาณหยั่งรู้ญาณปัญญาคุณพอคุณไปอ่านอะไรเพิ่มเติม ไปอ่านอะไรนู่นนี่นั่นมันแบบมันมีปิ๊งมันเกิดแบบมันเกิดปัญญา หรือแบบปัญหาเนี่ยที่มันเกิดขึ้นใช่ไหม พอเหมือนคุณได้แบบปลดล็อกได้อะ มันเกิดปัญญา คุณเอาสิ่งเนี้ยมาเหมือนแบบ มาเรียนรู้ มาเรียนรู้หรือชีวิตของคุณอะที่ผ่านมา แล้วเจอนู่นเจอนี่อะ คุณได้เรียนรู้กับมัน คุณเข้าใจชีวิตมากขึ้น นะคะเนี่ยอันนี้ก็เนี่ยเกี่ยวกับญาณปัญญาญาณหยั่งรู้แสงออกสมองเอ้ยไม่ใช่แสงออกสมองแสงเกิดอะแสงออกมาจากหัวอะฟีลนั้นนะคะแล้วก็แบบ มีการแบบทิ้งอดีต นี่ใบนี้เนาะมันหมายถึงการแบบ ลอยสิ่งไม่ดีออกไป นะคะแล้วก็มุ่งหน้าไปหาแสงสว่างเหมือนคุณรู้แล้วว่าข้างหน้ามันมีแสงสว่างรออยู่ อะไรที่มันเป็นพลังงานหน่วงอะไรที่มันแบบฉุดรั้งคุณไว้มัดคุณไว้ไม่ว่าจะเป็นความคิดหรือคนรอบข้างหรือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่อะไรก็ตามอาชีพต่างๆนานาที่แบบมันไม่ตอบโจทย์คุณคุณทำแล้วรู้สึกเบื่อรู้สึกอึดอัด คุณแบบเหมือนแบบเคลียร์คุณปลดล็อกตรงเนี้ย เนี่ยบางคนอาจจะเนี่ย บางคนมีฟีลได้แบบเป็นเศรษฐีนีนะเนี่ย9เหรียญ9เหรียญเป็นอิสระมากขึ้นอิสระทางการเงินก็ได้ พอเหมือนปลดล็อกนู่น ทุกคนเชื่อไหมว่าไอ้การปลดล็อกภายในเนี่ยไอ้การปลดล็อกความคิดเรา เวลาคิดลบเวลาคิดเยอะคิดมากเครียดต่างๆนานาคิดไปก่อน คิดไปกดดันอนาคต หรือบางทีแบบไปจมปากกับอดีตเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นพลังงานหน่วงซึ่งมันทำให้เราแบบติดขัดไม่ให้แบบเราดำเนินชีวิตได้อย่างแบบราบรื่นเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณปลดปล่อยได้เนี่ยเป็นปลดปล่อยให้จิตวิญญาณเป็นอิสระได้ สิ่งต่างๆก็เป็นอิสระตามมาเฟิร์สจะบอกว่าอะไรเดียทั้งการเงินการงานเห็นไหมใบเนี้ยเฟิร์สมองเนาะนกพิราบหรือเปล่าสีขาวหมายถึงความอิสระ หมายถึงความบริสุทธิ์อิสระนะคะ เหมือนแบบคุณมีความสุขมากขึ้น หลักๆหลายๆอย่างเนี่ยเหมือนคุณอาจจะใช้เซนส์ในการทำงานคุณก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นงานขายออนไลน์อะไรต่างๆนานามันต้องใช้เซนส์อยู่เสมอมันต้องมีการเชื่อมต่อภายใน แล้วทุกคนรู้ไหมว่ายิ่งคุณเชื่อมต่อกับภายในมากเท่าไหร่ ไม่ว่าจะคุณจะทำอะไรมันจะมีเสียงขึ้นมาเสียงจากจิตวิญญาณของคุณอะว่าแบบเนี่ยเธอทำสิ่งนี้นะเธอทำสิ่งนี้นะแต่ต้องแยกให้ออกก่อนบางทีอะ เรายังแยกเหมือนแบบถ้าเพิ่งเริ่มเข้าเส้นทางเนาะเราก็ยังแยกไม่ออกว่าอันไหนคือตัวอัตตาอันไหนคือตัวที่พาเราไปแบบ ไปหลงกับกิเลสกับความยึดติดเงินทองหรืออะไรต่างๆหรืออันไหนคือแบบตัวปัญญาของเราจริงๆตัว จิตวิญญาณของเราจริงๆเซนส์ของเราจริงๆมันก็แล้วแต่เรื่องด้วยเนาะอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องงานก็จะงี้ๆๆเรื่องแบบความอยากอะไรเงี้ยก็จะงี้ๆๆๆไปอีกแบบนึงนะคะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนคุณมีการแบบกระหายในความรู้พาตัวเองเอาตัวเองไปอ่านนู่นอ่านนี่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะเนี่ยใบนี้ขึ้นมาเราเกิดปัญญาเหมือนตอนเนี้ย หลายๆคนอาจจะแบบได้ไปเรียนแล้วก็ได้ เหมือนแบบพร้อมที่จะเรียนพร้อมที่จะบู๊ทุกอย่างแล้วก็ไม่กลัวด้วยอะไม่กลัวปัญหาไม่หวั่นไหวนะเนี่ยเฟิร์นมองจากภาพเนาะปกติอะเด็กเด็กถือดาบอะ จากไพ่ Rider Waite หรือธรรมดาเขาก็จะแบบเป็นเด็กดื้อเด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่คนเนี้ยคือเขาแบบกระหายในความรู้เขาเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมมีปัญญาแล้วก็ไม่กลัวสิ่งใด คือแบบกล้าที่จะไปเรียนรู้สิ่งนี้ไม่กลัว ถึงแม้ว่างานอันนี้จะไม่เคยลองถึงแม้ว่าอันนี้จะไม่ถนัดเขาไปเขาลอง เพราะว่าความสามารถของหลายๆคนน่ะมันไม่มีที่สิ้นสุดและอีกอย่างหนึ่งอะเฟิร์สคิดว่าหลายๆคนน่ะจะได้ทำงานเกี่ยวกับการใช้เซนส์เกี่ยวกับการใช้แบบ ความรู้สึกก็ได้นะไม่ใช่แบบ ญาณทิพย์หรืออะไรอย่างเดียวอาจจะมีภารกิจหลายๆคนก็ถ้าเกิดว่ามีการปฏิบัตินั่งสมาธิเนาะแล้วก็แบบเดินทางสายจิตวิญญาณก็อาจจะได้ทำภารกิจทางจิตวิญญาณก็มีหรือบางคนก็ได้ทำภารกิจทางโลกเหมือนแบบ เป็นประโยชน์ให้กับผู้คนแบบช่วยเหลือผู้คนต่างๆนานาแต่ตอนนี้เหมือนแบบถ้าไพ่ขึ้นมาเนาะถ้ามีใบนี้ขึ้นมายังติดกับดักอะไรอยู่ก็ต้องเหมือนเคลียร์ตัวเองก่อนหรือถ้าปัญหายังเข้ามาอยู่ลองมองให้ออกว่าสิ่งนั้นกำลังจะสอนอะไรคุณสิ่งเนี้ยกำลังจะบอกอะไรทำไมมันถึงแบบปัญหามันถึงเยอะมันถาโถมเยอะทำไมมันแก้ไขไม่ได้นะคะ ประมาณนี้แล้วก็ในทุกๆครั้งที่ สมมุติว่าคุณเป็นคนที่แบบเหมือนเข้าทางสายจิตวิญญาณอยู่แล้วมีการเชื่อมต่อบ่อยๆอะไรเงี้ยแล้วเมื่อไหร่ที่ มันต้องฝึกประจำเนาะมันเขาเรียกอะไรอะสม่ำเสมอ ต้องมีความเพียรฝึกหมั่นฝึกฝนจิตเราอยู่ประจำเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของเราข้างในของเราอยู่เป็นประจำมันจะได้ไม่มีการสับสนเพราะบางทีเหมือนมันเข้าแล้วแบบเขาเรียกอะไร มัน เข้าๆออกๆอะไม่ใช่เข้าๆออกๆสิ เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวติดอะไรเงี้ยเอ้ยเฟิร์สจะบอกว่าอะไรดีเหมือนแบบบางทีเราก็เชื่อมใช่ไหมบางทีเราก็หลุดอะ หลุดไปเพราะไปไหลโลกภายนอกให้คุณสังเกตถ้ารู้สึกอยู่ดีๆคุณรู้สึกว้าวุ่นใจ รู้สึก สับสนวุ่นวาย ไม่รู้คิดไม่ออกหาทางไม่ออกกลับมาอยู่กับตัวเองอาจจะวางโทรศัพท์ไว้เปิดคลื่นเสียงไว้ก็ได้ค่ะแล้วก็อยู่กับตัวเองนั่งทบทวนนู่นนี่นั่นหรืออยู่ใกล้ๆธรรมชาติก็ได้ ฟังเสียงนกร้อง อยู่ใกล้ๆต้นไม้ป่าไม้ลองมองไปรอบๆซิเนี่ย ธรรมชาติที่สวยงามโลกที่สวยงามของเราเนี่ยเขากำลังจะสื่ออะไร เดี๋ยวมันจะมีเสียงขึ้นมาเมื่อไหร่ที่คุณกลับเข้ามาอยู่กับตัวเองอ่ะมันจะมีความเบิกบานใจมากขึ้นความสงบจากภายในอ่ะมันจะกระตุ้นคุณมากขึ้น อาจจะมีเสียงนู่นนี่นั่นหรือว่าความรู้สึกอ่ะความรู้สึกว่าเนี่ยต้องทำสิ่งนี้นะต้องแก้ไขแบบนี้มันจะมีมาเองไอ้ปัญหาทุกปัญหามีทางออกแน่นอนแล้วคุณผ่านมันได้ทุกปัญหาแน่นอนไม่ว่าจะในอดีตหรือปัจจุบันหรืออนาคตคุณจะผ่านไปได้ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรหนักหนาสาหัสเท่าไหร่ก็ตามคุณผ่านมันได้แน่นอนถ้าคุณคิดจะแก้ไขแล้วก็ถ้าคุณแบบเชื่อมั่นในจิตวิญญาณของคุณนะคะ โอเค แล้วก็เนี่ยเฟิร์สพูดไปหมดแล้วเนาะ ใบนี้ The Empress ก็คือที่สุดแล้วอะคุณคือคนที่แบบเก่งทั้งเรื่องของแบบอะไรในบ้าน การดูแล การแบบผู้คนต่างๆ แล้วก็ภายนอกด้วย งานภายนอก 1 2 3 4 ไอเดียต่างๆ ความ create การสร้างสรรค์ แล้วเฟิร์สคิดว่าหลายๆคนน่ะ ไม่ได้ลงมาโลกเนี้ย ไม่ได้เกิดมาเพื่อแบบชดใช้กรรม ใช้หนี้นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ มาทุกข์ทนทรมาน ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงจากกรรมเนี้ย ไอ้นี่ได้ พลิกแพลงมาได้ แค่มารู้ว่าเนี่ยเราทุกข์เพราะอะไร หาเหตุแห่งทุกข์ หาให้เจอว่าที่คุณทุกข์อยู่มันเป็นเพราะอะไร มันไม่มีอะไรเลย บางทีเราแค่ไปยึดติด บางทีเราแค่ไปคาดหวัง คุณลองหาแบบเหตุผลในตัวเอง ลองดูว่าแบบเนี่ยที่ผ่านมาเราทุกข์เพราะอะไร เราไปเศร้าเพราะอะไร เดี๋ยวพอคุณออกปุ๊บคุณจะรู้สึกดีมากๆที่แบบคุณไปรู้เหตุใช่ไหม พอรู้เหตุแห่งทุกข์ปุ๊บ ปล่อยวางค่ะ อ๋อ มันเป็นเพราะแบบนี้นี่เอง ฉันแบบโมโห ฉันเกลียดคนนี้เพราะแบบนี้นี่เอง ฉันเศร้า ฉันเสียใจ ฉันทุกข์ทนทรมาน เพราะฉันไปยึดติดสิ่งนี้นี่เองอะไรแบบนี้ค่ะ พอคุณรู้แล้วปุ๊บ อ่ะ โอเค วาง เริ่มใหม่ ไม่เป็นไรนะ บอกตัวเอง ทำใหม่ เพราะคุณอะไม่ธรรมดา เฟิร์สพูดเลยว่า The Empress คือที่สุดแล้วนะคะ ความเป็นจักรพรรดินีเนาะ คือแบบ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ภาพนี้ก็คือคนที่มีความ create เข้าใจความรู้สึกผู้อื่นเนี่ย มีทั้งพระจันทร์ เซนส์ เซนส์ แล้วก็มีอะไรที่เกี่ยวกับโลกด้วย เหมือนคุณจะมาช่วย มีเฟิร์สคิดว่าคุณมาช่วยยกระดับความถี่โลกได้ด้วยนะ นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับแบบเนี่ยทะเลอีก มีน้ำเนาะ มีน้ำตรงไหล่ ตรงหลัง มันเหมือนแบบรวมทุกอย่าง โลกใบเนี้ย ศูนย์กลาง เหมือนคุณเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบเนี้ย ที่จะมาช่วยยกระดับความถี่ มาช่วย พระแม่ไก่อา พระแม่ธรณี ที่แบบท่านได้สร้างโลกมา แล้วแบบดูดิ ตอนเนี้ย ทั้งความเครียด ความคิดมาก หรือพลังงานลบอะเต็มไปหมดเลย เนื่องจากข่าวด้วย ข่าวลบๆเริ่มมีมากขึ้น ทำให้คนกลัวหดหู่ เขาเรียกอะไร สภาวะ ไม่ใช่สภาวะสิ เศรษฐกิจอะไรต่างๆนานาแบบแย่ลงทุกวันนู่นนี่นั่น ด้วยการปกครองหรือ การเมืองอะไรก็ว่าไปนะคะ คือเนี่ย แต่คุณเป็นส่วนหนึ่งที่จะมาช่วยยกระดับความถี่โลกให้มันดีขึ้น โดยการสร้างสรรค์ในแบบฉบับของคุณเนี่ยแหละ อาจจะเป็นอาชีพแบบอิสระของคุณ คุณอาจจะออกมาแบบ สมมติเฟิร์นไม่ได้ให้คุณออกจากงานนะ แต่ให้ไต่ตองดูว่าแบบ เฮ้ย ความสามารถของคุณอะ มันไม่ธรรมดา แล้วลึกๆในใจอยากทำอะไร ให้เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในสิ่งนั้น เชื่อมั่นในจิตวิญญาณของคุณอะ แล้วถ้าเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังมีความติดความกลัว มันยังเหมือนมันยังไม่โฟลว์อะ ก็แสดงว่าคุณยังมีปมอะไรอยู่ ลองเข้าไปขัดเกลา บางทีอาจจะไม่ใช่ปมก็ได้ อาจจะเป็น ก็มันก็คือปมนั่นแหละ ปมหนึ่ง บางคนเรียกปม แต่อีกที่เฟิร์สแบบฟังมาเนาะ ก็คือเหมือนเขาเรียกจิตใต้สำนึก จิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก สองอย่างเนี้ย เราได้รับมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ แล้วเนี่ยในอดีตอีก เราไปเจอเรื่องราวอะไรมามั่ง เราเก็บให้อยู่ในจิตใต้สำนึก เราฝังอะไรไว้ ด้วยครอบครัวด้วยแบบสมมติบางคนเนาะ โดนครอบครัวว่า เธอมันอย่างงู้นอย่างนี้ เธอมันไม่มีวันดีขึ้นหรอก แล้วคุณก็เก็บไว้ในจิตใต้สำนึก ซึ่งเนี่ย มันต้องเข้าไปขัดเกลา ไปรู้ ไปขัดเกลาเขาวันละนิดวันละหน่อย ค่อยๆปรับ ค่อยๆพัฒนา โดยการฝึกจิตเนี่ยแหละ เชื่อมกับภายในบ่อยๆ แล้วข้างในอาจจะพาไปเอง ครูรุผู้พิทักษ์ประจำตนคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือคุณอยู่เสมอ ถ้าคุณเชื่อสิ่งนี้ ถ้าคุณลองแบบค่อยๆเปิดใจ ถ้าสมมตินะ อันนี้เฟิร์สพูดกับเฉพาะบางคนเนาะที่แบบ เฮ้ยฟังแล้วแบบมันอะไรยังไงอะไรเงี้ย แต่เหมือนจะเข้าใจแต่ว่ายังไม่ได้แบบชัดเจน ก็คือจะบอกว่าทุกคนมีครูรุประจำตน ผู้พิทักษ์ประจำตนนะคะ ซึ่งเขาคอย support คอยช่วยสนับสนุนคุณ แล้วก็คอยส่งบททดสอบให้คุณตื่นด้วย เนี่ยแหละนะคะ คือครูรุประจำตนของคุณนั่นเอง อุ๊ย พูดยาวมากเลยอะพลังงานอะทุกคนตกใจมาก 17 นาทีละ ก็คือ เขาคอยดึงคอยช่วยคอยต่างๆนานาคุณใช่ไหม แล้วทีเนี้ย แล้วก็ส่งบททดสอบให้คุณด้วย เพราะเขารู้อยู่แล้วว่ายังไงคุณก็ผ่านบททดสอบเนี้ย เขาเลยส่งมา เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ให้ทันให้ไว ไม่ว่าจะความคิดมากปัญหาที่เข้ามาให้เรียนรู้เปลี่ยนสิ่งนั้นให้เป็นปัญญาให้ได้ ว่ากำลังจะสอนอะไรคุณ แล้วคุณจะเปลี่ยนเนี่ยสิ่งเนี้ย สมมติมีอยู่ดีๆมีคนมาด่าคุณไม่เข้าใจคุณ มาบอกว่าคุณเนี่ย โอ๊ยทำงานอย่างงู้นอย่างงี้ หรือแบบคุณมาดูถูกคุณอะไรต่างๆนานา ให้คุณเปลี่ยนสิ่งนั้นเป็นปัญญา นะคะ แล้วก็สู้ สู้ สู้กับมัน แต่ไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้ว ขอให้เชื่อมั่นตัวเองเลย แบบหลักๆแล้วที่เฟิร์สเห็นเนาะปัญหาส่วนมากอะส่วนใหญ่คนอาจจะแบบเจออะไรต่างๆ สถานการณ์ต่างๆอะ มามากมาย จนมันเหมือนมันหมดความเชื่อมั่น มันมีความกลัว กลัวว่าจะเป็นแบบนั้นอีก กลัวว่าจะเจ๊ง กลัวว่ากิจการจะไปไม่ได้อีก นู่นนี่นั่นต่างๆนานา ใช่ไหม ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วทุกคน เปลี่ยนใหม่ ถ้าเกิดว่า คุณได้เข้าถึงจิตวิญญาณ ขัดเกลาจิตใต้สำนึก เคลียร์ แล้วก็คอยเชื่อมั่น วางใจผู้พิทักษ์ ครูรุ จักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอย support คุณดันคุณอะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองอะ มากๆอะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆพาคุณไป เดี๋ยวแบบสิ่งต่างๆเนาะ จะค่อยๆแบบผลักดันคุณไป เดี๋ยวบางทีก็มีโอกาสนั้นโอกาสนี้เข้ามา แล้วก็ให้คิดบวกไว้เสมอ ไม่ว่าจะเจออะไรเข้ามา คุณผ่านมันได้นะคะ โอเค พลังงานยาวมาก ต่อไปเรามาดูกันค่ะว่า จักรวาล กำลังจะส่งของขวัญอะไรมาให้คุณ คิดนานนะเมื่อกี้ จริงๆ topic อะไรนะ ประมาณนี้แหละ แต่ไม่ได้พูดแบบนี้ปะ จักรวาลเตรียมของขวัญอะไรไว้ให้คุณ จักรวาลกำลังจะเตรียมของขวัญอะไรไว้ให้ทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้คะ ว้าว ชัดเจนทุกคน ลืมเอากระดิ่งมากด ปิ๊ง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  1เหรียญ เมื่อคุณปลดล็อกภายในได้ เงินจะมาเอง ใครที่รอเงินอยู่ รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เฮ้ย แม่งต้องไม่ทันแน่เลย อะไรเงี้ย แบบ ฉันต้องการมันเนี่ย เดี๋ยวนี้ อะไรเงี้ย หาไม่ทันต่างๆนานา คุณจะได้ แต่คุณต้องปลดล็อกก่อน ความขาดแคลน อะไรที่คุณส่งแบบออกไปให้จักรวาลรับรู้อะ แบบฉันรู้สึกขาด ฉันอยากได้ ฉันรอคอย ฉันเครียด คิดมาก นั่นแหละ เขาก็ยังไม่ส่งมาจนกว่าคุณจะปลดล็อก เมื่อไหร่ที่คุณปลดล็อกสบายใจได้ วางใจได้ ว่าแบบเฮ้ย เดี๋ยวก็มาเอง เงินเดี๋ยวก็มาเอง แต่ไม่ใช่ว่ารอเฉยๆนะทุกคน ถ้าสมมติแบบเฮ้ยยังอยู่นิ่งๆอะไรเงี้ย ยังไม่ทำอะไร งานเงินแบบว่า อีเหลื่อยเฉยแฉะอะไรก็ว่าไป ก็จะไม่ได้นะ คือมันต้องเหมือนทำอะไรด้วย อย่างเช่นแบบเราก็ต้องแบบมีอาชีพสร้างอาชีพ อย่างเช่นอะใครที่กำลังจะทำ YouTube ใช่ไหม เดี๋ยวนี้เขาพูดเลยว่า หาเงินใน YouTube ได้ง่ายมาก แค่ใช้ไอเดียของคุณ แล้วเฟิร์สคิดเฟิร์สกล้าพูดว่าคุณแบบไอเนี่ย เพราะว่าเนี่ยใบเนี้ยคือ คุณเป็นคนที่แบบมีความแบบ create มีความสร้างสรรค์มากๆ นะคะ จินตนาการอะไรต่างๆ คุณสามารถนำมาทำเป็นอาชีพได้นะคะ แล้วก็สามารถหาเงินใน YouTube ได้ด้วยอะไรก็ตาม บางคนอาจจะเป็นแบบ creator หรอ หรือว่า อินฟลูเอนเซอร์มาแบบอะไรในยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ต่างๆนานา เนี่ย แล้วเดี๋ยวแบบพอเกณฑ์มันถึงใช่ไหม YouTube อะ เงินเขาก็อนุมัติตืดๆๆเงินได้เอง พอเฟิร์สก็เพิ่งเริ่มทำเนี่ยประมาณไม่กี่เดือน นะคะ ก็สร้างรายได้ได้แล้ว รู้สึกแบบเฮ้ย ตั้งนานแล้วอะ ทำไมเราคิดไม่ได้ ทำไมเราไม่ทำวะ อะไรเงี้ย จริงๆเราไม่ต้อง perfect ก่อนก็ได้นะ บางเฟิร์สเมื่อก่อนเนาะ เราต้องรออะไรให้มันดีก่อนอะไรเงี้ย ถึงจะกล้าทำ แบบไม่กล้า กลัว กลัวว่าแบบไปไม่รอดอะไรเงี้ย เพราะเราทำอะไรไม่เคยแบบไอ้นี่เลยอะ ทำอะไรไม่เคยนานเลยอะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวเรา มันไม่ใช่สิ่งที่เรารัก อะไรที่ก็ตามที่เราไม่ได้รักอะ ในสิ่งนั้นอะ เราทำเพื่อเงินอย่างเดียวอะ วันหนึ่งเราก็เบื่อ เราก็ไม่มี passion ทำ เราก็หมด เราไม่มีแรงบันดาลใจในการทำนู่นนี่นั่น ทีนี้ก็เบื่อ เบื่อก็ส่งอะ ความถี่ส่งไอ้นี่ไปหาจักรวาลอีก นั่นแหละ มันก็ดึงดูดแต่ปัญหาวนไปวนมา ไม่รู้จักจบจักสิ้น แต่เมื่อไหร่ที่คุณหาอาชีพมหัศจรรย์ของคุณเจอ เป็นสิ่งที่คุณรักด้วย ลองหาลองนึกดูดีๆ ว่าอะไรที่คุณรัก แล้วมันเป็นประโยชน์กับผู้คนได้ด้วย แล้วได้เงินด้วย เนี่ยแหละโคตรสุดยอดเลยนะคะ ค่อยๆแบบไอ้นี่ไป แล้วเนี่ย เฟยคิดว่าถ้าคุณปลดล็อกได้ ใครที่รอเงินอยู่จะได้รับ ใครรอสิ่งของได้สิ่งของ มันแปลว่าโอกาสใหม่ๆ ทางกายภาพก็ได้ หรือการเงินของคุณ เงินก้อนก็ได้ที่คุณกำลังจะได้รับ คุณเตรียมได้เลยนะคะ ลองเคลียร์ตัวเองก่อน ตอนนี้ถ้ามีอะไรติดค้างอยู่ อะไรที่มันรู้สึกหน่วงๆ มันแบบ เฮ้ย มันไม่โฟลว์อ่ะ ข้างในเรามันไม่เบิกบานเลยอ่ะ มันรู้สึกแบบอึมครึมยังไงไม่รู้ อ่ะ ลองเข้าไปดูสิ ลองแบบสมาธิหรืออยู่กับตัวเอง วางโทรศัพท์ ไม่แบบสนใจคนอื่น ไม่สนใจโลกภายนอกดูสักแป๊บหนึ่งก็ได้ สำรวจ อยู่กับลมหายใจสักแป๊บหนึ่ง ไม่ต้องหลับตาก็ได้ค่ะทุกคน ลืมตาก็ได้ ในการทำสมาธิลืมตาก็ได้นะคะ ก็แบบทำแบบหายใจลองไปอยู่ อ่ะ นั่งใกล้ๆต้นไม้สิ เดี๋ยวคุณจะได้รับพลังงานดีๆ เดี๋ยวมันจะมีแบบ เฮ้ย เราเป็นเพราะแบบนี้นี่เอง มันจะมีเหตุผลมาบอกเองนะคะ โหย ใบแรกก็มาสวยเลยอะ วันนี้แบบพี่ไพ่แบบ วันนี้พี่ไพ่จูนติดกับเฟิร์สเนาะ บางวันก็จูนไม่ติดก็พูดแบบวนไปวนมางงๆหน่อย อุ๊ย มาแล้ว เขากระเด็นออกมาเองอะ Earthy Power เหรอ Earthly Power พลังของโลกเหรอ มันเป็นแปลว่าเนี่ย สี่ธาตุ อุ๊ย เหมือนเป็นการหลอมรวม หลอมรวม ธาตุทั้งสี่ ในตัวคุณ ทุกๆคนนะเนาะ จะบอกว่ามันมีสี่ธาตุ โลกเราก็มีทั้งสี่ธาตุ ทุกอย่างมันมีสี่ธาตุ ดินน้ำลมไฟ ถูกไหม อันนี้ก็ยังไม่ได้ เฟิร์สก็ยัง เนี่ยมันเกี่ยวกับโลกอะ Earthly Power พลังของโลก พลังของคุณก็ได้ คุณเป็นคนที่มีพลัง อ่ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับของขวัญอะ แป๊บนึงนะ ความมั่นคงเหรอ ก็ได้นะ 4เหรียญ บาลานซ์ สมดุลมากขึ้น ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวลองขยายหน่อย จักรวาลเตรียมสิ่งใดไว้ให้ทุกคนอีกคะ อะไรเอ่ย ที่จะพุ่งมาอย่างกระทันหัน และ3ดาบเกิดขึ้นได้ไง ใครกำลังจะเจอ3ดาบหรือเปล่าทุกคน ของขวัญคงไม่ใช่3ดาบแน่นอน หรืออาจจะเป็นบททดสอบที่เข้ามาทำให้คุณแบบรู้สึก3ดาบ ก็อาจจะไม่ใช่ อีกอย่างหนึ่งคือการปลดล็อกปม ของขวัญของคุณ คุณได้รู้ปม คุณได้แบบเหมือนเข้าไปปลดล็อกปมในอดีต สมมตินะ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นไปตามแบบแพลนหรืออะไรที่เฟิร์สพูดไปก่อนหน้านี้ เหมือนคุณได้อยู่กลับมาอยู่กับตัวเองใช่ไหม แล้วพอเนี่ยปลดเรื่องของความคิดได้อะ มันได้เข้าไปถึงปมในอดีต ที่ผ่านมา หรืออดีตชาติก็ได้ ใครที่แบบนั่งสมาธิอยู่แล้วอะ อาจจะได้ไปเห็นภาพในอดีตชาติของคุณ รู้แล้วว่า เอ้ย ที่ฉันเป็นแบบเนี้ย เพราะว่าชาติที่แล้วอะฉันทำแบบนี้ พอไปรู้แล้วใช่ไหมว่า ต้นเหตุอะ ต้นสายปลายเหตุมันคืออะไร ทีเนี้ยต่อไปมันก็จะราบรื่นแล้ว เหมือนคุณได้ไปรู้ รู้เสร็จแล้ววาง แล้วก็เนี่ยรู้แล้วว่า เฮ้ย ทำไมเนี่ย ปัจจุบันน่ะมันเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้น บางคนก็มาจากอดีตที่เคยทำ อาจจะไม่ถึงอดีตชาติก็ได้ อาจจะแค่อดีตที่เนี่ยเราทำแบบนี้มานะ ต่างๆนานา บางคนอาจจะได้ขุดไปถึงอดีตชาติก็ได้ พอรู้แล้วปุ๊บ คุณก็วางได้ รู้แล้วก็วาง รับรู้แล้วก็ปล่อยวางนะคะ แล้วก็วางใจด้วย ว่าเนี่ยให้มันเป็นไป โอเค เดี๋ยวคุณจะแก้ไขได้ ให้รู้แค่ว่าคุณจะแก้ไขได้ ต่อนะคะ อย่าไปติดกับดักแค่นั้นเอง บางทีเราไม่มีอะไรมากหรอก ความทุกข์หรือความสุขมันก็อยู่แบบนั้นแหละ เดี๋ยวมันก็ขึ้นขึ้นลงลงบ้างอะไรบ้าง ไปตามโลก มันเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรแน่นอนเลย หาความแน่นอน จากชีวิตเราอะไม่ได้จริงๆนะคะ ถ้าจะหาความแน่นอนมันไม่มีจริงๆ ทุกคนมันขึ้นขึ้นลงลง เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เพราะฉะนั้น จิตเราต้องแข็ง จิตเราต้องแกร่ง แล้วก็รู้ให้ทันโลก อย่าไหลตามภายนอกนะคะ เมื่อไหร่ที่ไหลปุ๊บกลับเข้าสู่ภายในเรา เปลี่ยนจากโลกภายใน ข้างนอกเปลี่ยนตามแน่นอน โอเค ต่อนะคะ 5 ไม้เท้า 9 ไม้เท้า 2 ไม้เท้า The Emperor ถ้าเกิดว่าใครสมมุติว่าตอนนี้เหมือนมันมีอะไรคาราคาซังใช่ไหม มันมีปัญหา มันเหนื่อยหนักอ่ะ มันจะเบาลง ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเบาลง เมื่อคุณได้ปลดล็อก อย่างที่เฟิร์สบอกไปนะคะ ความขัดแย้งในตัวเองมันจะหาย มันจะกระจ่าง มันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้า ใครที่เหมือนตอนเนี้ย เหมือนต้องการความช่วยเหลือ ถ้าคุณหาคนที่แบบ <tsk> ต้องการความช่วยเหลือในช่วงเนี้ย คุณอาจจะได้ อาจจะมีคนมาแบบ อุปถัมภ์ไม่ใช่อุปถัมภ์สิ มาช่วยเหลือคุณน่ะ สมมติ อ้อ ไม่ใช่สิ เฟิร์สต้องพูดว่า ถ้าคุณไปขอความช่วยเหลือใคร เขาจะช่วยเหลือคุณ แต่คุณต้องปลดล็อกก่อน แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองก่อน เพราะว่าสมมติอะ คุณแบบมีเหตุจำเป็นใช่ไหม หรือแบบว่าตรงเนี้ยมันไอ้นี่จริงๆอะ หรือไปขอคำปรึกษาเขาอะ เขาจะให้คำปรึกษาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เนี่ย ใบนี้ก็อาจจะเนี่ย เหมือนคุณอาจจะต้องไปปรึกษาใครสักอย่าง ถ้าตอนเนี้ยเหมือนมันแก้ไขอะไรไม่ได้ใช่ไหม แบบพลังงานมันแบบเฮ้ยฉันคิดเยอะคิดมากเกินไปแล้วอะ คิดคนเดียวมันไม่ไหวจริงๆอะ อันดับแรกเลยหาที่ปรึกษาก่อน เล่าระบายให้คนที่ไว้ใจฟังก่อนนะคะ เพื่อการปลดล็อกนี่แหละ เมื่อเราปลดล็อกจากภายในใช่ไหม เหมือนเราแบบสบายใจขึ้นน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีตาม ก็ลองสังเกตดูเนาะ จากที่ผ่านมานะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครฟังจบมาถึงตอนนี้นะคะ confirm เลข 999 น้อมรับพลังงานให้เฟิร์สหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ